ผมไปคุยกับพี่ยูมาแล้ว เขาบอกว่า เรื่องรถพี่เนี่ยเดี๋ยวเขาปรับให้คือมันคือมันมันมันขับยากใช่ป่ะ แล้วทีนี้เนี่ย
มาแล้วว่าไง
มันขับยากทีนี้ทีนี้รถรถสี่ล้อมันขับยากก็เลยจะทำให้ดอสเงี้ยเดี๋ยวเหลือล้อเดียว มันจะได้ควบคุมง่าย
อืม อืมอืม
ก็คือคือคือจะเอาสี่ล้อออกแล้วก็มีแค่ล้อตรงกลางนึกภาพตามนะ
อืมอืม
มันเลี้ยวได้ขึ้นเขาได้เว้ยมันชิลกว่าเยอะ
อืมอืมไว้พ่อมึงขับเถอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไปเอาดีๆแล้วเรื่องสกินมีดเนี่ยเดี๋ยวพี่ยูบอกว่า เดี๋ยวแกจะไปบีบให้บอกเขาบอกพี่ยูบอกว่าเดี๋ยวบอกบอกฟาบอกอ้วนด้วยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บีบให้ คือ
ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันปรับไปยังนะแต่ที่กูเห็นอันล่าอันนู้นเลยอ่ะอันแรก
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ ยังไม่ปรับเมื่อคืนวันผมเอาเสกมาเล่นอยู่
อืม
คือผมไปถามพี่ว่าตัวด้วยตัวมีดอ่ะพี่จะเอาให้มันเป็นแบบว่า ขาวดำเหรอหรือว่าหรือขาวดำก็ได้หรือว่าดำล้วนถ้าดำล้วนก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ย
เป็นยังไงไหนมาดูดิ
อย่า ก็มันเป็นดำล้วนก็เหมือนมีดวาโลอ่ะ
ไม่รู้อะ
ผมไม่ได้อยู่ในตัวผมมันจะอยู่ในตัวเวทผมคืนแม่งไปแล้ว
เออทำไงก็ทำมาเถอะไม่สวยก็ทำมาเถอะ
อ้าวเฮียกูจะรู้ไหมเนี่ยว่าส่วนแบบของมึงคือแบบไหนนะ ผมเอาหน้าผมแปะมีดได้ไหมพี่เอาไหมแทนโลโก้เวอร์ได้ปะ
ไอ้สัตว์
ได้ปะ ศักดิ์สิทธิ์นะเว้ยพี่ของพวกนี้ ได้ปะ จะคุยคุยอีกเอา พี่ว่าน
เอออะไร อะไรนะ ว่าไงนะ
ไม่สรุปสรุปพี่อยากได้เอาธีมไหน
ขอบคุณเอทีนันด้วยนะครับสำหรับ subscribe ขอบคุณนะครับ
ดำเป็นหลักแล้วขาวตัดไหมหรือว่าแบบไหน
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวครับอยู่ด้วยกันนานๆนะผม กูก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้ว่าแบบไหนมันสวยหรอก
มึงก็ลองมึงก็ลองเสนอมาสิว่าผมจากชุดพี่ใช่ไหมก็คือดำมันเป็นหลักแล้วก็มันจะมีลายขาวที่มันแซมขึ้นมาเพราะ
อืม
OVER มันขาวดำอยู่แล้วถูกไหม
อืมแล้วก็คงมันก็คงได้เป็นได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
เออ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าดำล้วนอ่ะมันก็จะเป็นแค่แบบ มีดวาโลแล้วก็มีโลโก้แปะตรงกลางอ่ะ คือถ้าเกิดอยากให้มันมี
เข้าใจเข้าใจ
texture เพิ่มขึ้นอ่ะก็ต้องเป็นขาวดำ
เออก็เอาก็ก็ที่เป็นแบบนี้อยู่ไงถูกไหม
ที่ผมเสนอนะ ใช่ใช่แต่ตอนนี้คือมันดำล้วนตอนนี้คือตอนนี้คือมันดำล้วน
เออก็เอาแบบนี้แหละ มันก็
ตอนนี้นะ
อ้าวตกลงมัน
มึงอยากได้แบบไหนมึงอยาก ตอนนี้คือมึงอยากได้ดำล้วนหรือมึงอยากได้ ดำตัดลายขาว
เดี๋ยวกูคุยเดี๋ยวกูให้คำตอบได้ไหมกูประชุมแก๊งก่อนได้ไหม วันนี้วันนี้กูมีประชุมแก๊งพอดี
อ่าโอเคพี่ โอเคผมไปด้วยได้ปะผมมีเรื่องประชุมกับโอเวอร์ด้วย
เขา ไม่ต้องเสือก
อ้าว
ขอบคุณคุณก๊อตด้วยครับ
กูช่วยงานแล้วเนี่ย
สำหรับ subscribe ขอบคุณนะครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวครับอยู่ด้วยกันนานๆนะครับผม
ผิดอีกแล้วดูดิ
เออพี่พี่ยูมาพิมพ์ในช่องกูแล้วบอกเดี๋ยวแก้ให้เองขอบคุณครับพี่
เออนั่นแหละคุยกับแกเอา ก็สรุปเอามีดเอาหน้าผมไปแปะมีดที่ปะเฟี้ยวนะเว้ยเพื่อน
เดี๋ยวรอมึงตายก่อนกูจะแปะ
<laughs>
เอาตายเอาแปะพรุ่งนี้เลยไหมล่ะ
ใจเย็นดีกว่าพี่
อ๋อ โอเค สัตว์ก็นึกว่าห้าวไอ้เหี้ย
อยากเสียเหงื่อพวก OVER ไปเฮียอีกสิบอ่ะ
เออมึงได้เสียแน่แหละเดี๋ยวมึงเสียชีวิตด้วยที่งานอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้เสียแค่เหงื่อหรอกไอ้เหี้ย ไอ้เวน
เปลี่ยนที่ยืนแล้วเหรอพี่วัน
จะให้ไปยืนไหนไม่มีบ้านไอ้สัตว์
อ๋อก็เห็นปกติยืนแล้วน้ำเงินไง
อยากเปลี่ยนแนวมั้ง
มันไกลเกินนะ
เออมันไกลเกินไม่รู้เอาเข้ามาทำไมก็ไม่รู้
<laughs> ทำไม
เฮีย
เหมือนตัดพ้อช่วงนี้เป็นเหี้ยเลยพี่วันถามจริงอะ
ตัดพ้อเลยจะเลิกจะยุบแก๊งทิ้งแล้วไอ้เหี้ย
ฮะ ทำไมอะ
ขี้เกียจทำแล้วไอ้สัตว์เหนื่อย
ทำดิ
ทำเหี้ยไอ้สัตว์ เหนื่อยชิบหาย กำลังหาซื้อแหวนเซียนสามอยู่
ปัญญาอ่อนเหี้ยติดโยกังแล้วบอกยุบแก๊ง
แล้วมีเหี้ยอะไรปะล่ะ
เหี้ยเดี๋ยวกูต่อย กูว่าทำไมเหนื่อยเป็นเหนื่อยเวลนี่เอง ก็เลยขี้เกียจฟาร์ม
เหนื่อยไม่เอาเหี้ยอะไรบอทได้ครับไอสัตว์
เอาละโทษทีมีมีอาชีพปืนไหมโยกังอ่ะ มีปะ เพื่อน
ไม่ใช่คาบาวไอสัตว์ที่จะไปล่าเป็นปืนมึงบ้าปะเนี่ย
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเหี้ย
แล้วถ้ามีปืนกะจะเล่นด้วยนะ
ไม่มึงเสกมาควักให้ดูได้ป่ะตอนนี้มันเป็นยังไงวะมึงรู้คำสั่งเสกป่ะ
ไม่มีกูไม่มีชื่อเสกไงพี่
มึงก็ไปถามหลังบ้านมาดิ
เอาเงี้ยเงี้ย อันนี้มันเป็นเป็นแบบเนี้ย แบบโมเดลแบบเนี้ย
มันจะเห็นภาพไหมล่ะไอ้หน้าส้นตีนเอ้ย
คือมันเอาง่ายๆคือมึงนึกภาพนะด้ามเนี่ยด้ามดำอยู่แล้ว คือมีดก็มีดดำแล้วก็มีตัดโลโก้ตรงกลางมีดเป็น เป็นหัวกะโหลก OVER แค่นั้นแหละ ไม่ต้องนึกยากเลยของ OVER เนี่ยเพราะบอลสูทดำมันก็เท่นะเว้ยพี่อ้วนไอ้เหี้ย
นี่มันอันใหม่นี่
อันหน่อยก็เหี้ยแล้วอันนี้อันเดิม
ดูยังไงวะไอ้เหี้ย
พี่บอกเหมือนมีดวาโล ผมว่าเราผมอะผมว่าเท่แต่ว่า พี่มองว่าไงดีกว่า ว่าผมโอเคนะ ถ้าถามผมอะ ถ้าอยู่บนสูทดำอะ
อันนี้อันใหม่ไอสัตว์อันนี้อันใหม่
ใช่เหรอ
เออ
แล้วจะทำใหม่ไหมบิวรับเรื่องมาแล้วนะ
ไม่ถ้าถ้าอันนี้ใหม่ก็สวยถ้าอันนี้ใหม่ก็โอเค
เนี่ยอยู่บนสูทดำเห็นปะ
ถ้าอันนี้อันนี้มันใหม่ เฮ้ยอย่าเลื่อนอย่าเลื่อน อันนี้อันใหม่แชทแชททางแชทกูบอกว่าอันใหม่เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิไอสัตว์พ่อมึงตายไง
เอาไอ้เหี้ย
ลองดู dagger ได้ป่ะมี dagger ป่ะ
ทำหนึ่งคนหนึ่งทีอย่างเปลี่ยนเปลี่ยนแว่นตากันลองได้ปะ แฮกเกอร์
เฮ้ยนิ่งๆสิ
ส่วนใหญ่ดักเกอร์ดักเกอร์แม่งสวยทุกอันเลยเว้ยพี่วันเอาจริงป่ะ ไม่ว่าจะเป็นแต่ว่าผมของ
เออ dagger พอมี skin แม่งสวยทุกอันเลย
ไอ้เหี้ยจริงๆนะเว้ยทุกอันเลยทุกแก๊งเลย ผมชอบของ ดี เค กับกับซาเวียจะโคตรสวยอ่ะ สวยจัดอ่ะ สรุปต้องแก้ไหมต้องบอกให้พี่ยูแก้ไหมบอกแกด้วยนั่นแหละ
ไม่น่านะพี่ว่าถ้ามันอันใหม่แล้วก็ไม่ต้องนะ
อันนี้อันนี้ไม่ต้องแล้วใช่ไหมไม่เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
เออไม่น่านะ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วทั้งนั้นอ่ะ
เออ
เฮียเวลาออกปล้นนะคนรู้หมดเฮียอยู่แก๊งอะไร
อ๋อมึงจะหยิบไปเล่มนี้มาทำไมอ่ะ ก็ทำสองเล่มนี้เหลืออยู่แล้วของเสกกลัวเลยวะอ้วน ถูกปะล่ะ คน คนที่ไม่อยากคุยกับผมอ่ะพี่วัน ไม่เห็นติดเลือดป่ะพี่ เนี่ยมันไม่ติดเลือดป่ะพี่
ไม่ติดเลือดควยเลยวะ
ไม่หมายถึงเนี่ยผมฟันแล้วมันมีไม่มีไม่มีรอยเลือดวะ
ก็ดีแล้วไงมันเป็น skin ไง
ไม่ติดเลือดเลยวะไอ้เหี้ย
ไหนเอาไม้พูมาดูดิ
ไอ้พูดอะไรอ่ะ
ไม้พู โอ ซี อ่ะ
ไอ้พูดเสีย
เออที่มึงควักมาก่อนหน้านี้
นี่ไง
ไม่ใช่ไม้พูที่มึง โอ ซี ไอ้ที่มันเหมือน ไม้เรียวๆเล็กๆอ่ะ
เรียวเรียวเล็กๆป่ะนะ
ที่มึงควักตอนแรกอ่ะ ไม้พูที่มีหนามอ่ะ
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
<coughs> กูเห็นมึงถืออยู่ตอนแรก
อันนี้แน่เลย เหี้ยแป๊บนึงนะ อันนี้ป่ะ ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไอ้สัตว์
ต้องบอกเรียวๆเล็กๆจะไปรู้ไหมล่ะใช่นี้หรือเปล่าล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ กูมึงก็ไม่ได้โง่นะแต่ทำไมมึงทำตัวให้โง่หาเหี้ยอะไรวะ
อันนี้ชัวร์แล้ว
มันรู้คนดูแต่มันกวนส้นตีน
อันนี้ปะ เรียวๆเล็กๆไม่ใช่เหรอ
ไปไปไกลส้นตีนกูไปไป ไปไอสัตว์ ไปที่เดี๋ยวถีบหน้าเลยไป
มันก็มันไม่เรียวมันไม่เล็กตรงไหนวะเนี่ยสั้นๆเล็กๆ
ไปไปไกลส้นตีนไป
ถ้าเกิดว่าทีมงานเสือกทะลึ่งเอามีไฟฉายประมูล โอ ซี มึงว่าเดี๋ยวตอนพี่วัน
ไปส่องกบแล้วไงไอ้เหี้ย
เผื่อมีคนอยากได้ไฟฉายทองอย่างเงี้ย
ทำไมเอามาแบบว่าส่องที่กล่องแล้วเห็นเลขอย่างงี้เหรอกล่อง
เออแบบเห็นเลขจริงเลยอะ
เรื่องของมึงอะ
แล้วส่องแล้วก็
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย ถ้าหลังบ้านจะทำมาก็เรื่องของมึงอะ ไหนอะไม้พูโอซีอะเอามาดูดิ
ดูแล้วพี่วายอ่ะ
อะไรนะ
ทำให้แล้วพี่ก็
ไม้พูโอซีเอามาดูดิไม้พูโอซีอะ
เออ แป๊บนึงดิ
กูเห็นมึงควักอยู่มึงจะลีลาหาพ่อมึงเหรอไอสัตว์
หาไม่เจอ
กูก็เห็นมึงควักอยู่
หายไปแล้วนะ อันนี้อันนี้ ใช่นี้ปะ เนี่ย
นี่เหี้ยเนี่ยไม่ใช่สัตว์ อันนี้มันคืออะไรวะ
แคนดี้แคนดี้
ที่งัดเหรอ ที่งัดเหรอวะ
ใช่ที่ตีเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ในที่ตีเนี่ย
มาเชนี่หว่าไอสัตว์
เออมาเช นี่ของจริงละ ไม่แกล้งไม่แกล้งละแกล้งมาเยอะละมีหนามสั้นๆเล็กๆใช่ปะ
ไอ้เหี้ยขวานเวลสี่เวลห้ากูเห็น spoil ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะไอสัตว์ เหี้ยกะเข้าปีหน้าเลยมั้งไอสัตว์
เออ ใครจะไปรู้ว่ามันจะอัพพร้อมกันก็ได้เฮียใครจะไปรู้อ่ะ
เออ ทำเหี้ยอะไรก็ทำ
ใช่อันนี้ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ยไปก่อน
ไหน
นี่ไงกี้ที่ควักไอ้ขวานอะ
ไหนวะ
มึงมองจอปะเนี่ยพี่ตอนเนี้ย
ไหนควักทางไหน นี่มันสนับไม่ใช่เหรอแหวนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ผมยังไม่ได้ถืออะไรเลย
ทำไมกูเห็นมึงกำหมัดเหมือนสื่อใส่แหวนอยู่วะ
ไอ้เนี่ยให้ดูจริงๆนะ
มึงกระโดดทิ้งดิตัวมึงลำอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ย damage มันก็ยังเท่าเดิมนี่
มันไม่ได้ปรับเลยเลยพี่ ผมชอบมาถือว่าโมเดลมันสวยจัด
มัน skin ไม้พูเปล่า
ไม่รู้พี่ผมก็ไม่รู้
มันเหมือน skin ไม้พูนะกูว่าอันเนี้ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูเยอะเสียของไม่ดูหรอก
ไปไกลตีนกูไป
<laughs>
สัตว์ ตบหัวหลุดเลยเหี้ย
เก็บก่อนเอาออกมากินเล่มมือด้วยดิเยี่ยมั่วไปหมดแล้ว สรุปเอาไปฉายปะไปฉาย โอ ซี อ่ะ
เอาไปทำเหี้ยอะไรอะ
เอา ตีบนรถได้ไงพี่ แต่ต้องตีบนจากพันโลเท่านั้นนะถ้าเกิดคันอื่น ไม่ทำใช้บั๊ก พี่พี่ ก่อน
อะไรนะ
เหมือนเหมือนเหมือนอยู่แต่ เหมือนอยู่แต่กายหยาบอะง่วงแล้วตอนนี้พี่